ค่ะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตนะคะอันนี้นี่ต้องเร่งไม้เร่งมือแล้วนะสำหรับบุรีรัมย์ค่ะ
ครับผม
เพราะว่าสัปดาห์แรกเนี่ยเก็บแต้ม circuit ไปได้เพียงแค่10 แต้มเท่านั้นค่ะสัปดาห์
ใช่
แล้วกลางวงที่สุดนะอ่ะให้บูเขาก่อนแล้วกัน แล้วก็รวมถึงไอคอนิกด้วยฮอกก็ถือว่าสวยค่ะแมกเนติกนี่คือแบบ
ครับ
free farm ในลอสเลโอเนสเลย
วงบีบหนีเขาตลอดในช่วงของ circuit ที่2นะถ้าสังเกตนะครับผมไหลมาจังหวะนี้เอ็ดดี้เปิดมาหาสวัสดิ์น็อกดาวน์ไปก่อนครับผมทศกัณฐ์ทีมกับทางหน้าของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตมาริวได้ของเดซอยไปอีกหนึ่งเหมือนกันลาเต้ได้มาหนึ่งและธนวัฒน์เทียตกรถไปครับผมจังหวะนี้การซ้ำไปก่อนหนึ่งและไดแมตตี้ซ้ำทางหน้าของหาสวัสดิ์ออกจากเกมไป
เอาแล้วมีประเด็นกันมาแบบนี้แล้วบุรีรัมย์ยังไงโดนลากตกรถไปจากทางฝั่งของลาเต้ค่ะเท่ากับว่าตอนนี้ทศกัณฐ์เหลือ1ลาเต้บอกอยากจะลากอีก1คันแล้วโผล่หน้ามาเอ็ดดี้โดนไปอีก1แล้วคนสุดท้ายไดแมตตี้โดนเป็นการจากลาเต้เอาให้อีกครั้งหนึ่งฮะลาเต้คนเดียวเก็บ4บุรีรัมย์จบ16เต็ม
โอ้โหเรื่องอย่างเอาครับคุณผู้ชมนะลาเต้คนเดียวครับกำลังล่านต่อจากเมื่อวานนี้เลยครับเคลียร์หน้าของบุรีรัมย์จบไปในอันดับที่16และคะแนนอยู่สต็อกไว้ที่43แต้มเท่านั้นเองครับ
โอ้ โห สำลักวงนิดนึงนะออกไปซ้ายแบบซ้ายสุดเลยอ่ะเกาะกรอบลายเครื่องบินไว้แค่นิดเดียวเท่านั้น
ยังไงสแกปปี้ได้ของเฟเกอร์น็อกดาวน์ไปก่อนแล้วตอนนี้มาวอลได้ไปหนึ่งซันเตอร์ไปอีกหนึ่งตรงนี้โอ้เอ็ดดี้ได้ของนี่ครับซันเตอร์น็อกดาวน์ไปเหมือนกันไหลมาเรียบร้อยคิดยังเคมให้ตรงนี้ฟอร์เลนแล้วไปกันต่อครับผมยังอยู่ในเกมนี้ส่งยูเฟเรียจบอันดับที่16ไปครับบรรดาวันเปิดเกมน็อกดาวน์มาเหมือนกันเออซาพาลุยได้ของธนวัฒน์ทีน็อกดาวน์และ
โอ้ เอาอีกแล้วคุณหมอไปก่อนอีกแล้วอ่ะแล้วเรียบร้อยได้แมตตี้ตำโคกไปไงก่อนตำช็อปเปอร์ต่อเกมไปเลยเลยค่ะเขาก็ไปเปิดใส่ทางของวันทัชนะซีหล่นตกรถมาโดนซ้ำจากทางของธนาโดนเลยอีกไปเปิดมาใส่ทางของเอซ่าพาโดเอ็กโคริตไปโดนน้องมาจากพัฒนาวันโดนซ้ำต่อจากเกม
โอ้แต่มาตีซ้ำของเอิร์ธทางด้านของเอิร์ธซาพาลุยออกจากเกมเช่นเดียวกันนะเมื่อสักครู่นี้รถยกหน้าไปทีนึงไงของแอคแทเกอร์แคลนนะ
เฮียฮอนไฟดีกว่าเหลือ3คนค่ะแล้วการไปเปิด headshot ใส่ทางเจได้แล้วซ้ำต่อจากเกมทันทีฮะโอ้มุมของการอยู่ตรงไหนเอ่ย
นี่มาก่อนการ
ได้มา2จาก2ทีม
ครับผมไหลเข้ามาจังหวะนี้อ้า
เฮ้ยอะไรอะลกตดลงจากฟากฟ้า
ว บานานาวันเสิร์ฟไป2นี้ซานโนเนมเทรดกับมาหนึ่งทางของบานานาวันโดนซ้ำหมดเกมไปเหมือนกันแล้วลืมไปได้ของเรอีน็อกดาวน์ไปผมบู้เลือกชนใส่บ้านของ FWE Sport ครับยังไงต่อจังหวะ2มาสโมกแปะไว้ก่อนครับผมและมารีเซ็ตเพื่อนในตัวอาคาร
เหลือคนเดียวนะคะแต่ว่า reset กันได้อยู่ค่ะสำหรับวูแล้วเบลมอดเปิดใส่รกนั่นใหม่เอาละมาคนละจังหวะนะคะแมกเนติกค่ะแต่ว่าจะเข้าไวก็ไม่ได้แต่ไม่เข้าก็ยิงไม่ได้ใหญ่เพราะบูโซนบีบไล่หลังมาสุดท้ายแล้วลกนั่นมาค่ะเรียบร้อยโดนซ้ำมาจากธนดลนะคะส่วนการไปปิดงานโอลิมปัสออกเกมฟอเรสมีปัญหาแล้วเหมือนกันค่ะ
นี่
แถมติดยอดสวนคืนมาบ้างกับลิเวอร์แนนเอาดิเอามาเอากลับไม่โกงฮะแต่ว่าจะโดนน็อกต่อเลยหรือเปล่าแล้วเตะขอบมาเต็มไปไม่ได้ของลิเวอร์แนนไปเรียบร้อยเก็บแต้มมาอีกหนึ่งแต้มไปกับอีรีนากับคนสุดท้ายที่เหลืออยู่แล้วเอ็ดดี้ปิดงานคิสจบ12สำหรับ Foreign National Gaming
ของคุณน้ำแคทแคตเตอร์ได้ผมจบ12อีกหนึ่งครั้งครับหลังจาก EA จบไปในเกมแรก12ครับเกมนี้ก็12ยังคงเส้นคงวาครับผม
โอ้ แล้วหนักหน่วงซะด้วยนะสำหรับทางฝั่งของบูค่ะ เพราะว่าโดนเข้าหลังแล้วมีการโดนยิงแจมาจากด้านหน้าในวงไปอีกแล้วทินเซียโดนน็อกมาจากไดแบตตี้ยูคิวไปได้ทางของคาสวัตมาแล้วนะคะไหลตายไปต่อไดแบตตี้ยังไงบอกรายเวทกำต่อมาไปป๊อปแปดแล้ววิ่งเข้าชาร์จเพราะว่ารู้ว่าเขาเหลือแค่คนเดียวแล้วปิดงานรุ่นใส่ไปโอ้โหตอนนั้นเนมสวนมาได้ก่อนจากค่ะแต่ว่าพีโบฮูจบ10
โอ้โหนี่คุณเพิ่งไปบุญจานอาร์ตเลยนะบุรีรัมย์เนี่ยเกมนี้เดินดีนะครับผม11
เฮ้ย
kill ไปแล้วครับทางด้านของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตนะครับผมเดือดจัดครับโมริเกมมิ่งนะตรงนี้ครับรถถังระเบิดโดดลงก่อนจังหวะนี้พัตกามาเรียบร้อยธนดลครับปิดงานไปแล้วของเจคอบครับผมตรงนี้เอียนี่นะจอร์ที่4ไปเคิร์ดมาอีกหนึ่งเหมือนกันจังหวะนี้เนี่ยแมตตี้เสร็จแล้วของเคิร์ดน้องดาวไปบุรีรัมย์
โอ้ยรถ
4-4 ชนกันนะจังหวะนี้ยังไงไหลมาฟูเซนกินสบายครับฟูเซนแค่รอครับผม
โอ้โห อยู่แบบเนียนๆนะคะไปแจมวันนู้นแจมวันนี้สุดท้ายพวกเขาเหลือกัน3คนค่ะแล้วช็อตนี้อเมริเกมมิ่ง UNQ ปิดงานการไปแล้วบุรีรัมย์เหลือเพียงแค่2คนเท่านั้นแต่โดนสวนกลับมาจากไดมาตี้เหมือนกันไดมาตี้เอ็ดดี้2คนวนซ้าย2คนวนซ้ายมาเอายังไงดีฟูเซนตอนนี้กระจายตัวกันนะคะรอแจมแล้วล่ะค่ะ
มีสองอย่างฮะ ซื้อตรงกับซื้อบื้อ
โอ้ยซื้อกินไม่หมด
ครับผมแหมคนกินไม่นานแหมทันอยู่เอ็ดดี้ครับซ้ำโดนซ้ำออกจากเกมไปจากเบลมอดนะฮะ
คุณต้องให้มากกว่านั้นแล้วแหละ แล้วลูดมาตรงนี้เรียบร้อยเลยค่ะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตจบ3
เข้าสู่เส้นทางครับในการลุ้นเลือกโอ้โห
นี่ไงบอกแล้วว่ามันมาล่าง
โอ้โหไม่กินน้ำครับแต่ว่าพื้นที่ด้านขวามันเล่นไม่ได้ดีคุณผู้ชมโชว์ทอยเสียไปอ๋อ
รถไถเป็นอย่างนี้เอาไงหนึ่งคันหรือเปล่าแบบนี้แล้วเดแมตตี้เปิดบัตรเปิดคิวให้กับทางฝั่งของซิตี้นะคะไปเปิดใส่ทางบุรีรัมย์มา1คิว
เรียบ เลยโอ้
มีไหมมีพีดกมีพีดงพีดิกอะไรไหม
ไม่มีฮะพี่ดกไม่มีฮะ ไม่มีใครถ่ายชัปเปอร์
อ๋อถือว่ารอดอยู่
ไม่เคิร์ดทีมงานนะเมื่อกี้นี้ สัมภาษณ์ไง interview เคิร์ด นี่ครับผมไหลมาจังหวะนี้พาอากาศไปทางของฟูเซนดารามีทางของบุรีรัมย์ด้วยนะครับอีกหนึ่งคนไหลมาเบลมอดได้เอ็ดดี้ผมตรงนี้เจอตัวดีฮะรออะไร
โหนี่มันต้นอะไรเนี่ย อันนี้มีคนพิดิกไว้นะคะไปแล้ว2อ่ะบุรีรัมย์
ผมไปกันต่อตรงนี้แฉงได้ของแชมปิญโยน็อกดาวน์เหมือนกันแล้วไดโน่ไปโดนน็อกดาวน์ของการจังหวะนี้มาการแล้วโดนน็อกไปที่บูโซจังหวะนี้ลากยาวมาแฮมซี่1แม็กครับผมไม่ซ้ำรองการเกมไปเบลเมนโดนน็อกมาจากของเข้ากองเช่นเดียวกันครับผมแล้ววงอัปเดตไปแล้วหาทางของ FW Esport กันทางของขนมบอดนั่นเองครับผมเจคอบปิดงานไปบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตของมากันเนจบอันดับที่12ไปแล้วบอดโอ้ย คู่นี้ นะครับผมวงอัปเดตมา E Arena ครับผมวันนี้ฟูเซนด้านล่างสวยเหมือนกันนะด่านชิงครับผมไอ้หน้าของแท็กเกอร์แคลนนะครับผมด้านขวานะแค่
ตกันปะ
โอ้โหตาพอสีฮะหาหมอด้วยนะโอ้โหคุณน้าหาหมอแล้วตอนนี้แล้วทางของล็อกเจอาร์ครับได้การน็อกดาวน์ไป
เขียวดำ อ้าวบุรีรัมย์หายไปอีกหนึ่งนะตอนนี้3คนค่ะบุรีรัมย์อุ้ยถอยมาหมดแล้วฮะตอนนี้ไม่มีใครโดนนะคะถอยรถมาเก็บไว้ก่อนเลยค่ะปาสโมกปิดเอาไว้แล้วริวไปเปิดใส่ทางของทันเดอร์
ต่อเนื่องเลยธนดลเปิดได้ของแฮมซี่น็อกดาวไปแชมป์ตินโยโกไซไปด้านไกลขนมบอดบอกว่าส่งเข้าประกวดจังหวะนี้มาซีแซกโดนยิงใส่มาเจ็บหนักเจ็บหนักมากแล้วยังไงปั๊มยาแป๊บหนึ่งฮะนี่โคแท็กซี่ได้เจไดน็อกดาวไปโคแท็กซี่ตัว2ต่อเนื่องไหมแล้วคิดไปด้านของโอปอนน็อกดาว
10 ทีม 36 ชีวิตโคเน็กซี่ขยับรถมาแล้วอุ้ยเมื่อกี้ทิกเกอร์ยังไงเหมือนจะกดพีไฟผ่านสโมกไปฮะแต่โดนสวนกันมา 50 เมตรจากเออร์ซ่าพาลุยแล้วเกเนตอย่างงี้โอ้โหใจมีขวามาแล้วเหมือนจะเสิร์ฟลงเฮ้ยพอดีพอดีจากทิกเกอร์เลยค่ะปิดงานทางชาร์เปอร์ไปจบ 10
9ทีมครับผมวันนี้32อะไรแล้ววอร์ปเดตไปที่ขนมบัตรต้องมาแล้วเดี๋ยวนี้ FWE Sport ครับผมเดอะสิงโตส้มครับตรงนี้มาแล้วดีตรงนี้ยูเฟเรียก็เริ่มมาแล้วเหมือนกันน้องไปที่บูโซนก่อนหนึ่งครับจังหวะนี้สแกปปีเปิดนูรินน็อกดาวไปธนดลเปิดร่างของเลอีน็อกดาวไปอีกหนึ่งเหมือนกันจังหวะนี้ริวพยายามจะสตีลคิวมาจังหวะนี้ยังไม่ได้อิเมจิเน่ไปร่างของนูรินเอาจากเกมไปเหมือนกันได้แมตตี้ได้ไปอีกหนึ่งจังหวะนี้มันสเปซไซเอ็ดดี้โดนลงตลอดเฟกเกอร์ต่อเนื่องเลยไหมลากยาวมาเลยแมตตี้เปิดร่างของซันเตอร์น็อกดาวไปเรียบร้อยยูเฟเรียจบอันดับที่8ไป
เอ้า อ๋อ ไปมีปัญหานะคะยูฟิเลียค่ะไปมีปัญหากับตรงบูโซนอะขอบอะน่าจะโดนโซนบีบเจ็บมาด้วยนะคะแล้วเมื่อกี้นี้ฟอเรสก็แจมมาด้วยเลยค่ะสุดท้ายต้อง
ส่งแต้มนี้ให้กับโค้กซีร่าหรือเปล่าครับหลังจากโดนล้อมานานเป็นโค้กซีโร่นะ
เนี่ย
เอ็ดดี้ หายหนึ่งเรียบร้อยฟอร์เรสเนชั่นแนลเกมมิ่งของโซเฟียจบไปอันดับที่5
เหลือ4ทีมสุดท้ายเลยค่ะ3 3 3 3ไปหมดแล้วขนมบอลโดนเปิดมาก่อนนะตรงนี้ริวค่ะเปิดใส่ทางของแซมแมทเหลืออยู่2น็อกไป1
ผมทายเลย ขนมบอด
ยังไงให้เพื่อนชาร์จเข้าด้านหน้าอย่างเงี้ยเหรอแซมแมทล็อกอยู่บอกขอฟูเซนขอล็อกของฟูเซนก่อนแต่ว่าริวมาอยู่ในระยะนี้แล้วเก็บมาได้อะแบ่งกันไปคนละ1แต้มฟูเซนจบไปในอันดับที่3แล้วเหลือเป็นขนมบอลกับทางของบุรีรัมย์แซมแมทก็ใส่ริวหลบซ้ายริวหลบขวาริวหลบแบบดิจิตอลหลบไปเรื่อยๆหลบตรงป่าไผ่โอ้โหมีต้นไผ่ช่วยค้ำไว้
โอ้โหอ้าวไดแมตตี้ได้แซมแมทไปกันเหลือคนเดียวโอลี่วันของแท้ตอนนี้ขนมบอดได้ผมที่ผมทายไม้2ไม้แชมป์ตินโยทำได้หรือเปล่าหรือเป็น3คนของบุรีรัมย์ในการเปิดไก่นี้ครับในวันนี้
อ้า ว 1-3ค่ะ
โอ้โห 1-3 ไม่ถือว่าลุมครับผมหรือว่า3จะลุมไป1นะเอานี้
นี่มีคนแอบอู้ฮะนอนหลับอยู่เมื่อกี้
ใช่เหรอ
<laughs> นอนอยู่ตรงฝากระโปรงหน้า
The Body ร่างกาย
<laughs> เดอะบอดี้
The Body
เอามาแชมป์จินโย
ครับผม
คนสุดท้าย
โอ้โห
ร้ายที่สุด
มันจัดเลยเกมนี้มีอะไรพูดเยอะมากโดนไป3ดอกเสียงแทบหายแล้วระเบิดจะหย่อย
โอ้ยมีอีกลูกไหมอะ
มีอีกยะหย่อย
ติดหินไปก่อนไม่เป็นไร
โอ้โหนี่หลวงพ่อหินเนี่ยวัดสะพานสูงอะช่วยไว้ก่อน
โอ้โห
โอ้ย
นี่เป็นไงหลวงพ่อช่วยแท้
เรียบไหม เรียบไหมยังไม่เรียบ
ช่วยแท้มาแล้วตรงนี้ยังไงฝั่งซ้ายล็อกหายังไม่เจอแล้วเรียบร้อยบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ต
บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตไปจับ โซน
ว่าเช็ดออกอีกมาตรงนี้วงมาแล้วนะคะลายเครื่องบินเฉียงแบบนี้วงยังแห้งแล้งได้อยู่
วงเขาดูก
ใช่หรือเปล่า
หรือว่าเข่าทางช้างเผือกครับบายแคคเตอร์ครับผมออกจากเกมไปครับผมวันนี้คิดเปิดมาทางของเอ็ดดี้น้องดาวไปเหมือนกันบาเลนโดเทไปทางของเมกาครับผมตอนนี้ต่อเนื่องเลยโอลิปาซับของเอ็ดดี้ออกจากเกมไปแล้วเคยมาสติลคิวนะของบาเลนออกจากเกมไปเช่นเดียวกันครับ Forest Natural Gaming เสียไป1คนครับผมองรุ่นนะดีครับ 2F เจอกันแล้วครับผมตอนนี้ใคร 1F มา SW ลำบากวิกฤตใหญ่นงนะคุณผู้ชมครับโอ้โหล้อรัวเรียบร้อย SW Sport จบอันดับที่15ไปครับผมจากริวนั่นเองนะครับเกมแต่คันแรกสุดในวันนี้คือเจคอบนะ
นั้นมีประโยชน์นะคันนั้นคือถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดี
มีประโยชน์ top four เลย
ใช่
การเปิดไปได้1การเปิดไป2หาสวัสดิ์กับธนวัฒน์ TH น็อกดาวน์ไปครับลูกสเปรย์มาไว้ใจได้ไว้ใจการระเบิดย่อยๆเฮ้ยข่าวคูเลตมาแล้วผมนับวิมา
โอ้โห แม่งยังจับวางเลยเมื่อกี้นี้เอาเดี๋ยวหนึ่งลูกไม่พลาดเป้าแล้วค่ะเซตเน็ตซ้ำไปได้มา2คิว
นี่ แฉงไหลมาครับแล้วเคิร์ดอยู่ในตัวบ้านตัวอาคารบูโซนกินแรงจัดปั๊มยาสู้กับวง6ไป7มันจะแตกเอาแล้วนะครับหมายถึงว่าเลือดอ่ะเรียบร้อยครับแฉงไหลตายไปด้วยบูโซนนะผมตรงนี้ไทเกอร์แคนจบไปอันดับที่9ครับจากไดมัสตี้
เหลือเคิร์ดคนเดียวแล้วค่ะอเมริเกมมิ่งซึ่งกำลังพยายามปั๊มยาสู้อยู่นะคะเช่นเดียวกับด้านนี้เลยค่ะจินเสียแล้วทศกัณฐ์ไปก่อนเลยจบอันดับที่8ค่ะไหลไปกับบูโซนเช่นเดียวกันเกมนี้คือคนหายไปกับบูโซนเยอะมากนะด้วยความที่วงประมาณเฟส5เฟส6มันเล่นยาก
ยากมากครับใช้คำว่ายากแบบมากแบบเติมเอสประมาณล้านตัว
อ่ะอย่างนี้สรุปว่าใครทายฟอเรสก็คือถูกสินะ
ใช่
เอาซิ เหมือนคนทายฟอเรสไม่ค่อยเยอะด้วยนะ
ไม่คุณเรียกว่าตอบแชทไม่ได้เพราะว่า delay ประมาณ100 ชั่วโมง
เออได้เราดีเลยให้
เรียบร้อยครับธีรทรไฟครับผมจบอันดับ5ไปครับ top four ทีม
วู้ไปตอนไหนอะคุณ
ฮะไปเมื่อกี้นี้
<laughs> วู้ไป6ใช่ไหมน่าจะอันดับ6มั้ง
อันดับเท่าไหร่อ่ะ 6วะ
น่าจะใช่
นั่นจดไว้ก่อน6
อ่ะตอนนี้เหลือกันเป็นไอคอนิกนะคะ4คนครบค่ะฟอเรส3บุรีรัมย์3แล้วก็ฮอกอีสปอร์ต1คน
นะฮะเราจะพากแบบเป็นกลางหน่อยฮะตรงนี้เพราะว่ายังมีเขาเรียกว่าเหล่าบรรดา
โอ้โห
talent ที่ยังเหลือรอดอยู่นะครับฟอร์เลสของขนมบอดนะไอคอนิกที่บอกเลยว่าเกือบจะ
อ๋อ
300% แล้วนะครับผมตรงนี้ของโคกซีล่าครับผม
เอาดิจากโค้กซีโร่จะกลายเป็นโค้กวันหรือเปล่าแล้วด้านนี้ไงริวโผล่มาตัดทางของริสกี้ไปก่อนฮอกอีสปอร์ตจบไปแล้วอันดับที่4แล้วค่ะ วันนี้ก็ไปใส่ความเขา
เรื่องจริงทั้งนั้นนะดูมาตลอดนะ และไงบูโซนกินไปไม่ให้แต้มครับบุรีรัมย์ครับหน้าตาไปกับบูโซนหมดเลยครับผมตรงนี้เรียบเรียบเรียบและยังอยู่ปั๊มยาสู้วงไปกับการตรงนี้ครับปั๊มยาแบบต่อเนื่องเครื่องไม่ร้อนปั๊มอีก
แจกยาเขาเรียกว่าตอนนี้เพื่อนแจกยาให้
โอ้โห
รวบไว้ที่1คนเท่านั้น
นี่ไงรวมศูนย์เรียบร้อยบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตจบอันดับที่3ไป
ไม่ว่าจะเป็นทางธีรทรไฟที่ตามมาจ่อนะคะแล้ววงเอาอีกแล้วเหรอ
โอ้โห ทั้งใจ
ซ้ายสุดแบบนี้
โอ้สายสุดอะไร ดูหน้าแรกอ่ะเดี๋ยวให้ทีมงานขึ้นระหว่างรอ
ลืมเมื่อกี้มัวแต่โฟกัส5แต้มไงตื่นเต้นอยู่ว่าเฮ้ย5แต้มเหรอ
โอ้ เป็นไงอึ้งกันคะแนนแล้วไม่ดูธงทีมแล้วน้องไทยอะไรอ่ะดูสัมภาษณ์เกม4กันก่อนนะครับผมเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันครับผม
เอ้ามา ค่ะ
รู้สึกดีใจครับ แล้วก็รู้สึกปลดล็อกมาก เพราะว่าเราเข้าใกล้ไก่มาตลอด แต่ว่าเรายังไม่ได้ไก่สักทีพอได้รอบนี้ก็รู้สึกเขาเรียกว่าเหมือนเรากลับมาได้ครับ ครับ ก็วงค่อนข้างเป็นใจเราครับพอเราเลือก position ไปปุ๊บแล้ววงมันค่อนข้างเป็นใจเรา วงมันบีบมาให้เราสามารถเคลียร์หลังได้แล้วเราก็ช่วงชิงจังหวะท้ายเกมได้ดี เราก็ทำให้เราได้ไก่ ก็อันนี้ถือว่าวงค่อนข้างโอเคแล้วบรรยากาศดีครับทุกคน happy มีความสุขครับได้ไก่แรกกันก็น่าจะมีกำลังใจกันมากขึ้นเยอะเลยครับ ก็จะพยายามจบ top 3 ใน circuit นี้ให้ได้ครับ เพื่อเราจะมีแต้มเพื่อไปลุ้นตั๋วต่อ APAC เพราะตอนนี้คะแนนเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม
มาทุกจังหวะจัด่เลยครับผมนี่ไงดีใจครับผมได้ไป2น็อกด้วย
นี
<laughs> ตอนนี้
ปกติมีแต่บอกว่าเคิร์ดเป็นไงคุณรอบนี้ทีมงานจัดให้เอาบัฟไปดิ
เออ ครับผม อ่ะเดี๋ยวติดค้างอยู่กับคุณน้ำเมื่อกี้นี้ก็โหดีเนี่ย production เขาช่วยคุณไง
ผมยังคาใจอยู่เลยเนี่ย
อ่ะขึ้นมาหน้าแรกใหม่อ่ะ talent prediction เมื่อกี้นี้
ไม่ก็แบบเกมที่แล้วเขาก็ทายไอคอนิกไว้ไงก็เลยเฮ้ยเขาจะทายซ้ำเดิมหมออะไรอย่างงี้ไงก็เลยไม่ทันนึก
ทาย มาบึ้มบั้มแน่นอนจังหวะนี้ต่อเนื่องกันลูกที่2มา ได้ไปก่อน1ก็ trade มาคนละ1 kill ลูกต่อไปยังไงต่อทิกแซกมาแล้วช่วงต่อโอ้โหเอเดบิวรับช่วงหนักมากวันนั้นมาได้อีกหนึ่งเหมือนกันริวไหลขึ้นมาป่าใส่เลยหาแต้มเก็บ kill เพิ่มเติมมาของบุรีรัมย์มาตรงนี้เฟเกอร์ได้ของทิกเกอร์ดาวไป
ลำบากแล้วล่ะสำหรับขนมบอลแล้วค่ะเพราะว่าเหลือแค่คนสุดท้ายนะคะคนแท็กซี่ตัวนี้โดนน้องมาจากริวอาซ่าพาลุยไปได้น้องมาจากปฐมพงศ์บานาน่าวานอยู่ในช่องหน้าต่างแบบนี้เอาเฮ้ยจะสโมกให้เพื่อนแต่ว่าไม่ทันละไปแล้วคนแท็กซี่โดนซ้ำมาจากทางของซันเตอร์
โอ้โหเป็นเรื่องแล้วนี้ของขนมบอดครับผมไปก่อนอันดับที่2ครับผม
อ้าวปาดเลขนี้ไปฮะแล้วริวค่ะไปเปิดใส่ทางของซิกแซกนะคะมาร์ควันค่ะโดนเซตเนตจากโอลิมปัสและแอตแทกเกอร์แคลนหมดทีมไปเลยจบอันดับที่11ค่ะ
ระเบิดจอมาหนึ่งลูกเสิร์ฟมาแบบนี้บรรณวัฒน์โตแล้วโอ้ย
อุ้ยโอ้ ยโอ้ ยเฮ้ยโอ้โหทำบุญด้วยอะไรมาแต่สุดท้ายโดนกระสุนอยู่ดีอะตรงนี้ริวไปปิดงานซิกแซกไป
โอ้โห โอ้โห ตั้งจิตอธิษฐานนะโมนะโม โอ้โหนะโมนะโก้จริงๆยังไงต่อตรงนี้ก็ตรงนี้บานาน่าวานนี้ผมเจ็บหนักเลยปั๊มยาก่อน
โอ้ หลวงพ่อกล้วยฮะ
วัดอะไรเอ่ย
วัดใบตอง <laughs> อะไรอะ
เล่นๆไปก่อนเล่นๆไปก่อน วันนี้ริว วัดสิงโตว่าไป
ไม่ทันละ
ครับผมไดแมตตี้ครับเห็นแล้วเจไดครับฟอลโล่ตามเลยบุรีรัมย์มาดีอีกแล้วครับ บุรีรัมย์ control พื้นที่ด้านบนบุรีรัมย์เห็นแล้วหลุมแอ่งตรงนั้นแต่ว่าตัว option ไม่มีนะครับ บรรณวันครับตังโลโอ้โหไฟข้ามาเป็นไงหลวงปู่เข็มต้องเข้าแล้ว
เฮ้ย โอ้มีอีกไหมมีอีกไหม มีอีกไหมมีอีกไหมตรงนี้ขยับมา เอ็ดดี้ล็อกไกลมาอยู่แต่ว่าบานาน่าวันคลานออกมานะคะค่อยๆย้ายตำแหน่งเลยค่ะมาเก็บของเก็บของก่อนเก็บของ
ขวาไว้ปิดกระเป๋าด้วยเอา jammer pack นะผมกระเป๋าบูโซนะฮะใส่กระเป๋า3ดีกว่าเว้ย
อ้าวมันอยู่นะไม่รู้ว่าตอนนี้มีการมูฟอะไรกันออกมาหรือยัง
ยังอยู่ครับบานาน่าวันนะแข็งฮะแข็งแรง แข็งแรงโอ้โหโซนครับเลือกเราเป็นข้อเลยครับปั๊มยาสู้กับวงไปนะวันนี้บานาน่าวันครับ
โอ้ไม่น่าแข่งไหวแล้วตอนนี้
โอ้ระเบิดหย่อนมาฟูลเซนครับเกมนี้คู่หูโฮสโนหนึ่งทายไปด้วยครับผม มาการเนกับมากับโฮซีล่าครับผมตรงนี้เฮ้ยรถสปินอัดเด้
โอ้ย
ทิกเกอร์โดนน็อกไปแล้วของการ
แล้วแบบนี้ยังไงไฟต่อเนื่องเปลี่ยนใจไงบอกจากมุมนู้นขอสู่มุมนี้แล้วกัน FW สู่ FS ฟูเซนฟูเซนยังไงเซตเด็ดเซตของมากธนดลยิงกดใส่การไปให้แล้วมุมนี้เบลมอดบอกมีแฟดอยู่ปาแฟดขึ้นไปก่อนนะคะมีใครวิ่งสวนไหมธนดลกดต่อให้ได้เป็นริวมุมซ้ายยังไม่ได้ซ้ำการเบลมอดหันซ้ายหันขวาหันหน้าหันหลังธนดลตัดภาพมาตรงนี้การโดนซ้ำโตสเกปไปแล้วธนดลวิ่งชาร์จหน้ามาเรียบร้อยซ้ำริวต่ออีกหนึ่งคนและสุดท้ายการเดบตี้ไปปิดงานในหน้าวันได้สำเร็จค่ะ
โอ้ย จบอันดับที่ 8 ไปครับ FW Sport ที่โซเฟียเขาทายไว้ผมวันนี้เบลมอดไปโดนน้องของบาเลมาอีกหนึ่งเหมือนกันแล้วทิกเกอร์ไหลตายเป็นแต้มมาทางของบุรีรัมย์ไปจังหวะนี้ไหลมาต่อไดแมตตี้กับทางของเอ็ดดี้เรียบร้อยอีอารีนาผ้าป่าสามัคคีผมจบอันดับที่ 7 ไป
แล้วเหลือกันอยู่6ทีมเป็นฟูลเซนนะฮะนี่จับมือไว้แล้วไปด้วยกันเนี่ยหน้า2ของเราค่ะจบ6
หมดแล้วครับตอนนี้ไม่เหลืออะไรแล้วเหลือไอคอนิกครับผมของจานอาร์ตครับเอาแล้วครับประวัติศาสตร์แล้วผมกำลังจารึกไว้อีกหนึ่งบทด้วยผมวันนี้
เอาดิ ของเอาซันเตอร์พยายามไปช่วยเฮ้ยแต่เมื่อกี้อะไรกิ๊กกิ๊กโอ้โหเกือบไป
หูฟังยังดีอยู่ตรงนี้ได้แมตตี้ครับไปได้หลายตาของ UNQ ไปจังหวะนี้สเปซซับก่อนอีกหนึ่งชุดมาปอเชสคนสุดท้ายที่ยังแอคทีเวทอยู่ครับผมต่อมาโอ้โหแล้วบูโซแรงครับบูโซแรงมากไหลมาตอนนี้ไดแมตตี้ไดแมตตี้เรียบร้อยครับส่งอโมริเกมมิ่งจบอันดับ 5 ไปและบุรีรัมย์ขยับขึ้นจ่าฝูงครับตอนนี้
เอาแล้ว103แต้มนะคะบุรีรัมย์ค่ะ
เป็นเรื่อง นี่
เดี๋ยวก็รู้
ที่หนึ่งมา2เกมนี่ครับผม
แต่ถ้าดูจากจุดกลางวงที่สุดเนี่ย เหมือนจะเป็นยูฟิเลียนะ
ทั้งใจแต่ว่าหลังคาอันตรายครับยูเฟเลียถ้าไม่ระวังอาจจะโดนนะครับ มุมเนี่ยของเอ็ดดี้ครับ
อุ้ย เห็นปะ
เห็นหรือเปล่าเหมือนที่เห็นปะ
ไม่เหมือน
เหมือนเห็นนะเหมือนเห็นนะเพราะการระเบิดรอเนี่ยเห็นนะเห็น
ไม่แน่ใจ
ย่อยๆ
โอ้ยได้
ตัวทำตัวแข็งมากินน้ำนึง
โอ้58 damage อะคือถือว่ามุมตัวอยู่แต่ตรงนี้โอ้โหช่องหน้าต่างยืนนานไม่ได้อะเอาเพื่อน
เอา
reset เพื่อน reset ไป ถ้าโดนอีกหนึ่งนี่คือสถานการณ์พลิกแน่นอน
ไฟ
แล้วเมื่อกี้ติดชิ่ง แต่อันนี้ยังไงลามเข้าไปแต่เหมือนจะไม่โดน
เข้าไหม โอ้โหไฟไม่ลามฮะตรงนี้ติดอยู่บางกะปิ
ลามแล้วแหละอันเนี้ยแต่ว่านี่ไงลามแต่ไม่ถึงมุมแล้วโอ้โหตันเต๋อ
โอ้โห
หนักหน่วงฮะตอนนี้ยูฟิเลียถึงแม้ว่าเหมือนสถานการณ์จะได้เปรียบกว่าแต่เมื่อกี้ยังดีเป็นแฟด
อุ้ย
ใช่ป่ะใช่แฟดป่ะ
แฟดครับ
ต้องใช่แหละ
แต่แฟดอยู่ฟูเซนด้วยผม
โอ้โห มีบอกอยู่เวียดนาม
โอ้โหไปใหญ่แล้วนะทีมแฟดนะผมเวียดนามแล้วมาตอนนี้สบายใจเฮ้ยเอ็ดดี้โดนโซนเอ็ดดี้ แล้วได้แบตตี้คนเดียว1-3 1-3ไดแบตตี้ได้ไปซ้ายไดแบตตี้ได้มาหนึ่งและเหลือ2-1แต่มาเรียบร้อยยูเฟ
เอ้า ยูฟิเลี
เลีย
ย
ยังไม่มีแต้มนั่นเองค่ะ
ต้องบอกเลยว่าเมื่อกี้วงค่อนข้างทำร้ายเหมือนกัน คือมันเป็นวงพี่ชนพี่น้ำเลยผมกล้าลง สลักหลังไว้เลยว่านี่คือวงพี่ชนพี่น้ำของจริงครับ แล้วเรามาดูใน Total Leaderboard ครับ มีการสับเปลี่ยนแล้วดิ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตครับแต้มอยู่อันดับ
ขึ้นมาอันดับ1
1 ถูกต้อง 105 แต้มนำมาเลย FW Esport วันนี้มีแบบ safe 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 ยังไม่แตะ 100 ครับ แต่ก็สาธุ 99 พรุ่งนี้น่าจะมา เพราะว่าผมเจิมแชมป์ใหญ่ไปผมเสียวๆแล้วเนี่ย
ใช่เหรอคะ
ผมเจิมว่า FW Esport น่าจะแชมป์ใหญ่ไปหวาดเสียวเหมือนกันครับ มาดูในส่วนของอันดับ 3 ครับธีรทรไฟ93 แต้มครับ